สวัสดีครับ ช่อง All Enjoy 52 นะครับ EP นี้ผมจะมาแนะนำธนบัตรแบบที่ 5 นะครับ สมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ ชนิด 1 บาทนะครับ ใบนี้นะครับเป็น 1 บาทแบบ 5 รุ่นที่ 3 นะครับ 1 บาทแบบ 5 จะมี 3 รุ่นนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นที่ 3 นะครับ รุ่นที่ 1 นะครับ ตรงนี้จะมีเลขกำกับ 1 ชุดนะครับ เป็นเลขภาษาไทยนะครับ เป็นเลขไทยนะครับ ส่วนรุ่นที่ 2 เลขกำกับตรงนี้ก็มีเหมือนเดิมนะครับ แต่จะเป็นเลขอาราบิกนะครับ ส่วนรุ่น 3 รุ่นนี้นะครับ ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหมวดนะครับ รุ่น 1 รุ่น 2 จะเป็นหมวดภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นภาษาไทยนะครับ รุ่น 3เนี่ยมี 4 ลายเซ็นนะครับ อันนี้เป็นลายเซ็นท่านเล้งศรีสมวงศ์นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รุ่นลายเซ็นของท่านเล้งนี่จะมี 2 ช่วงนะครับ ก็เลยตีเป็น 4 ลายเซ็นนะครับ เป็นท่านเล้งทั้งสองช่วงครับ 2 ครั้ง ใบนี้ที่ผมได้มานี่ก็ถือว่าหมวดน้อยนะครับ มี 20 หมวด ตรงนี้นะครับ D นะครับ เริ่มที่ D 81 งองูนะครับ ไปสุดที่ D 100 งองูนะครับ 20 หมวดถือว่าหมวดน้อยนะครับ ได้มาก็สภาพดี ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ มาดูลายน้ำนะครับ มีลายน้ำนะครับ ถ้าสังเกตส่องแสงนะครับ จะเป็นลายน้ำพานนะครับ อยู่ตรงลายเซ็นตรงกลางนี่นะครับ มีลายน้ำพานนะครับ ด้านซ้ายนี่ครับเป็นรูปของพระอุโบสถนะครับ วัดภูมินทร์อยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่เป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ในพระบรมมหาราชวังนะครับ อันนี้ของสมัยร.8นะครับ ความยาวธนบัตรนะครับ 12.5 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างก็ 6.5 เซนติเมตรนะครับ รุ่น 3 นะครับ อันนี้เป็นรุ่น 3 นะครับ จะไม่มีเลขตรงนี้นะครับ รุ่น 1 รุ่น 2 จะมีเลขตรงนี้นะครับ แบบที่ 5 นี่จะมีรู้สึกจะมี 7 ชนิดราคานะครับ ไล่ตั้งแต่ 50 สตางค์นะครับ 1 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท 100 บาท และ 1,000 บาทนะครับ จะไม่มี 50 บาทนะครับ ไว้ถ้ามีแล้วจะมาลงใน EP ถัดๆไปนะครับ ชนิดราคารุ่นอื่นครับ แต่ให้ได้มาก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มานะครับ <coughs> ราคาตอนนี้นะครับ ถ้าสภาพสวยๆก็ประมาณ 2,000 2,000 2,000 บวกนะครับ ถ้าแบบ UNC กิ๊บๆเลยก็น่าจะมี 4-5,000 นะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าผ่านใช้ก็ลดหลั่นลงมานะครับ เป็นไงบ้างครับ มีสาระความรู้มาฝากนะครับทีนี้อันนี้เป็นธนบัตร 1 บาทแบบที่ 5 รุ่น 3 นะครับ หวังว่าหลาย ๆ ท่านคงได้ความรู้เพิ่มนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ พอเท่านี้ EP ถัดไปติดตามว่าจะเป็นธนบัตรรุ่นไหนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม